มูลเหตุใดที่ศาลตัดสินว่าลุงพลทำคะศาลตัดสินจากอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้คุณนัทพูดไปแล้วเดี๋ยวไปย้อนฟังใหม่ต้นคลิปแต่เดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเนี่ยตัดสินจากพยานแวดล้อมกรณี นะคะทุกปากที่ให้การสองตัดสินจากพยานนิติวิทยาศาสตร์ นะคะไอ้เรื่องเส้นผมที่ตัดลายมงลายมือมันจะมีลายมือลายเท้าแฝงซึ่งตรงนี้ครูนัทไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นคำพิพากษาไม่ได้อ่านคำพิพากษาถ้าได้อ่านคำพิพากษาละเอียดเนี่ย จะสามารถ บอกได้เลยว่าเพราะอะไร แต่ครูนัทไม่ได้ไม่มีโอกาสได้เห็นคำพิพากษาเพราะเราไม่ใช่คนที่ไปเกี่ยวข้องในคดีของเขาอะนะคะเราก็เห็นได้จากข่าวนะคะก็จะเป็นเพราะเหตุนี้ค่ะคือทุกคดีมันไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานแล้วมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเจตนาประสงค์ต่อผลนะคะในคดีหมิ่นประมาทเนี่ยนะคะมันมีเกิดขึ้นมาแล้วในกรณีที่จำเลยเนี่ยด่า คนอื่นนะคะแล้วไม่เอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อ ศาลบอกว่าคนเราเนี่ยที่ด่าเนี่ยนะมันจะด่าสัตว์ด่าสิ่งของเนี่ย มันไม่มีเพราะฉะนั้นมันต้องมีบุคคลที่มุ่งหมายในคำด่าอยู่แล้วไม่ว่าบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตาม ดังนั้นการที่มีคนมาบอกว่าเฮ้ยกูรู้นะมึงด่าคนนี้คนนี้มาเอ่ยชื่อคนนั้นคนนี้เอาไปทำภาพนู้นภาพนั้นภาพนี้นะคะไอเนี่ยเขาเรียกเจตนาเล็งเห็นผลในหมิ่นประมาทมีได้ ทำไมจะมีไม่ได้ แล้วครูนัทก็ผ่านมันมาแล้วด้วย เจตนาเล็งเห็นผลในความผิดฐานหมิ่นประมาทไม่เอ่ยชื่อก็โดนค่ะ ไม่เอ่ยชื่อก็โดนค่ะถ้ามันระบุไปได้ว่าเป็นใครหรือพยานแวดล้อมกรณีฟังแล้วรู้ว่าหมายถึงใคร นะคะอืมเพราะนั้นก็มีสิทธิ์เพราะนั้นที่ลุงพลโดนก็เนื่องมาจากว่ามีพยานแวดล้อมกรณีชี้แล้วก็ลุงพลเนี่ยไม่สามารถกล่าวแก้ หรือไม่สามารถหักล้างพยานโจทก์ได้ไม่ใช่โดนเพียงเพราะว่าหนึ่งมีพยานแวดล้อมกรณีสองมีพยานนิติวิทยาศาสตร์นะแต่โดนเพราะเมื่อมีพยานแวดล้อมกรณีและพยานนิติวิทยาศาสตร์แล้วลุงพลยังไม่สามารถกล่าวแก้ ได้แต่เบิกความลอยๆว่าตนไม่เกี่ยวข้องตนอยู่ที่นู่นที่นั่นที่นี่ในเวลานั้นตนไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ลุงพลไม่สามารถแสดงพยานหลักฐานเพื่อคัดค้านพยานนิติวิทยาศาสตร์ตามนี้ได้เลย ไม่สามารถทำได้เลยในการสืบพยาน ทนายความของลุงพลไม่สามารถสืบพยานของโจทก์หรือถามค้านพยานโจทก์ให้เห็นว่าพยานของโจทก์เบิกความเท็จไม่สามารถทำได้เลย เมื่อทำไม่ได้เนี่ยศาลก็ต้องตัดสินไปตามพยานหลักฐานคือบุคคล และ พยานนิติวิทยาศาสตร์ค่ะดังนั้นคุณณัฐถึงวิเคราะห์ว่าโอกาสที่ลุงพลจะสู้ได้ในชั้นฎีกามันลิบหลี่เต็มที่ อยากจะบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกรงใจ ให้เป็นเลขตัวเดียวกว้างๆไว้ก็แล้วกัน นะคะจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยจริงก็ใจก็อยากจะพูดแบบนั้นแหละแต่มันพูดไม่ได้เพราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโลกไม่มีอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็พลิกได้เสมอ มันจะเกิดจากเหตุอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่เรายังคงต้องรอลุ้นรอดูกันต่อไปนะคะในศาลฎีกานะคะว่า จะอุทธรณ์กันเมื่อไหร่ทีนี้ระยะเวลาเนี่ยคุณนัทคิดว่า กว่าจะขยายฎีกาขยายระยะเวลาฎีกาได้อีกสักหกเดือนได้สักได้สักหกครั้งอ่ะก็หกเดือน พอฝ่ายนี้ฎีกาเสร็จอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องแก้ฎีกาก็จะมีการขยายแก้ฎีกาสรุปไอ้ขั้นตอนการทำเอกสารฎีกาเนี่ยครูนัทให้ไปเลยว่าประมาณสักสิบเดือนสิบสองเดือน ขึ้นสู่ศาลฎีกาศาลฎีกาก็พิจารณาแล้วอ่านน่าจะอีกหนึ่งปีให้ไปว่าสักสองปีอีกสักสองปีเราก็มาฟังฎีกากันว่าศาลฎีกาว่ายังไงสำหรับคดีนี้นะคะโดยประมาณนะคะโดยประมาณ อ่ามีคำถามอะไรไหมคะ แพ้ศาลแพ้สองศาลแล้วจะบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เกรงใจไงพยูนเกรงใจ มีโอกาสไหมมีโอกาส แต่มันน้อยมากๆมันน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณนัทดูคำถามนะคะ คุณเกรงใจ ดูคำถาม คนสอนทำผิดผิดถูกถูกคือมีเจตนาเล็งเห็นได้ว่าคนหลงทางมาร่วมศรัทธามีเป็นจำนวนมากแบบนี้เจตนาเล็งเห็นผลไหมครับครูคือเราไม่มีกฎหมายเอาผิดคนสอนทำผิดนะคะปัจจุบันนี้เพราะนั้นไม่ต้องไปวิเคราะห์เลยว่าเล็งหรือไม่เล็งเห็นผลตามกฎหมายเพราะกฎหมายจะเอาผิดมันไม่มีนะคะมันไม่มีถ้ามีคุณนัทไม่ต้องมานั่งด่าแบบนี้หรอกค่ะไม่ต้องด่าเลยค่ะใช้กฎหมายเลยง่ายดี เออคุณนัทไม่ได้ฟังคุณกิ๊กพูดนะคะไม่รู้ว่าคุณกิ๊กพูดอะไรยังไม่ได้ฟังค่ะเดี๋ยวจะไปฟัง ใช่ค่ะโอกาสพลิกยาก ใช่เรียกว่าเป็นดุลพินิจ อ๋อพงศิริก็เรียนได้นะมันไม่ยากมันไม่ยากค่อยๆเรียนนะคะ ค่อยๆเรียน คดีนี้ผมว่าควรโดนประหารเราเอาความเห็นเราไม่ได้มันต้องมียี่ศาลเขามียี่ต๊อกของเขา ศาลเขามียี่ต๊อกของเขายี่ต๊อกเนี่ย การที่ศาลมียี่ต๊อกเนี่ยเขาเรียกว่ายี่ต๊อกเนี่ย มาตรฐานในการลงโทษของศาลเองเนี่ยที่รู้ในเป็นระเบียบภายในของศาลเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้การใช้ดุลพินิจเป็นไปโดยกว้างเกินไปหรือโดยแคบเกินไป เพื่อให้เป็นมาตรฐานไอ้ยี่ต๊อกอยู่ที่ประมาณนี้นะถ้าลักษณะแบบนี้ลงเต็มระวังนะลักษณะแบบนี้ลงตามนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมียี่ต๊อกของเขาอยู่นะคะ คดีมีโอกาสพลิกไหมค่ะก็เลขตัวเดียว ส่วนป้าแตนนะป้าแตนป้าแตนคดีป้าแตนจบแล้วนะคะ คดีป้าแตนเนี่ยศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องแล้วนะคะ ไม่ต้องฎีกาแล้วค่ะจบคดีถึงที่สุดด้วยคำพิพากษาสองศาลยกฟ้องแล้วค่ะ ถ้าจะขออนุญาตฎีกาศาลก็จะไม่ให้ฎีกาค่ะ ศาลก็จะไม่ให้ฎีกานะคะพอยกฟ้องไปสองศาลแล้วนะ มันจบไปแล้วนะคะทีนี้ มีคนถามป้าแตนฟ้องกลับได้ไหมเพราะตัวเองถูกยกฟ้องจะไปฟ้องอัยการเขาข้อหาอะไรก่อน เอาตัวรอดมาได้ก็บุญแล้วนะคะไม่ต้องไปฟ้องเขาค่ะถ้าเขาไม่ได้ฟ้องเท็จไม่ได้เบิกความเท็จคุณไม่มีอะไรไปฟ้องเขาค่ะ เราอย่าไปคิดว่าโอ้ยคดีศาลยกฟ้องกูฟ้องกลับได้ทุกคนเหมือนกับอีกระเทยเฒ่ามันพูดนะมันไม่ใช่นะอีกระเทยเฒ่ามันโกหก มันไม่ใช่ถ้ามันฟ้องกลับได้มันฟ้องกลับไหมอย่างล่ะ ใช่ไหมมันฟ้องกลับไม่ได้มันไม่ใช่ทุกคดีคุณจะไปฟ้องเขาถ้าเขาไม่ได้ใช้พยานหลักฐานเท็จเขาไม่ได้เบิกความเท็จ เขาไม่ได้ฟ้องเท็จ ไปฟ้องเขาข้อหาอะไรมันไม่มี นะคะมันไม่มี รอดมาได้ก็เรียกว่าบุญกบาลน่ะเออ ลุงลุงพลร้องเพลงเต่างอยจริงๆลุงพลก็อายุยังน้อยน้อยกว่าคุณนัทต้องต้องเยอะนะต้องไม่ถึงห้าสิบหรือเปล่า น้อยกว่าหลายปีอยู่นะคะ อ่าถ้าไม่มีคำถามอะไรนะคะคุณนัทก็จะได้เอาเอ่อเคสของลุงพลไว้ตามนี้นะคะเคสเอาไว้ตามนี้ถ้าใครสนใจก็มามารับชมนะคะใครเข้ามาแล้วยังไม่มีเวลาฟังเต็มเอ่อเต็มเต็มชั่วโมงนะคะก็เสียเวลานิดนึงทำกับข้าวไปฟังไปก็ได้ฟังย้อนหลังนะคะอ๋อตอนนั้นอยากเป็นป้าแตน อยากเป็นป้าแตน ตอนนี้ใครๆก็อยากเป็นป้าแตนนะเพราะว่า ป้าแตนได้ใช้ตังค์ที่ยังมีอยู่คือเงินที่เขาได้มาเนี่ยมันเป็นเงินที่ ที่คนเขาให้อ่ะเขาให้โดยเสน่หานะคะไม่ได้ไปหลอกไปลวงมานะคะเพราะฉะนั้นไม่ถูกยึดนะคะป้าแตนก็ใช้เงินสบายๆไม่เป็นเรื่องฟอกเงินหรือเรื่องอะไร ยังมีโทษประหารอยู่ไหมคะ อธิบายไปแล้วนะคะต้องมาเริ่มเริ่มย้อนฟังอีกทีหนึ่งนะคะ โอ้พูดแล้วมันยาวนะคะเพราะว่าประหารชีวิตเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่ความผิดที่เป็น ความผิดที่เจตนาประสงค์ต่อผลไม่ใช่เจตนาเล็งเห็นผลนะคะแล้วต้องเป็นความผิดใหญ่ครูยกตัวอย่างกรณีผู้กำกับถุงดำมันต้องมีพฤติการทรมานทารุณโหดร้ายถึงอย่างนั้นนะคะหรือฆ่าโดยมีเจตนาว่ากูจะฆ่าไม่ใช่เจตนาอื่นแล้วไปเล็งเห็นผลหรือเจตนาฆ่าแบบเล็งเห็นผลเจตนาฉิวเฉียดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันมันมันไปได้ไม่ถึงค่ะมันไปได้ไม่ถึงนะคะแล้วไม่ใช่ผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ไปได้ไม่ถึงโอกาสประกันมีไหมคะโอกาสประกันได้ไม่มีหรอกค่ะน้อยมาก จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขายื่นประกันใหม่ศาลก็สั่งเหมือนเดิมเพราะว่าคุณต้องไปดูต้นชั่วโมงครูนัทก็บอกแล้วว่าการจะประกันได้เนี่ยประกันตัวได้เนี่ยคุณต้องโต้แย้งคำสั่งของศาลที่ศาลไม่ให้ประกันศาลฎีกาไม่ให้ประกันด้วยเหตุผลว่าอะไรคะด้วยเหตุผลว่า คดีมีโทษสูงคุณจะไปโต้แย้งยังไงอะว่าคดีนี้ไม่ได้มีโทษสูงก็คดีมันมีโทษสูงเห็นไหมการโต้แย้งมันไม่เกิดขึ้น พอการโต้แย้งไม่เกิดขึ้นไม่สามารถทำให้ศาลฎีกามีดุลพินิจเป็นอื่นได้เพราะฉะนั้นโอกาสจะได้ประกันก็เลขตัวเดียวเหมือนกันค่ะ โอกาสจะได้ประกันเลขตัวเดียวแล้วตอนนี้ลุงพลบังคับโทษจำคุกแล้วนะคะ นับโทษจำคุกแล้วนะคะไอ้ยี่สิบหกปีเนี่ยนับไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นโอกาส ยาก โอกาสยากได้ไว้ว่างๆเอาคดีจอนนี่คดีจอนนี่คุณคุณนัทไม่ได้ตามแต่เดี๋ยวจะต้องโทรไปถามจอนนี่แฟมิลี่เขาตามข่าวอยู่นะคะจะได้รู้ว่าเรื่องมันยังไงนะแล้วไว้เอามาวิเคราะห์เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ น่าจะไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมคะ คิดว่าอธิบายละเอียดแล้วนะคะ ติดตามต่อไปสนุกสนุกค่ะ เราติดตามคดีเป็นความรู้นะคะแล้วก็ วางจิตวางใจว่าเขาทำกรรมอย่างไรเขาก็ได้รับผลกรรมอย่างนั้น ถ้าเขาไม่ได้ทำถ้าเขาไม่ได้ทำนะ แล้วเขาถูกพิพากษาว่าเขาทำก็เป็นอันว่ามันมาจากกรรมเก่าของเขา นะคะมันมาจากกรรมเก่าของเขามันก็ต้องเป็นไปตามนั้นมันเป็นกรรมเก่าที่เขาเคยทำ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ดี สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทุกชีวิตทุกลมหายใจหมุนเวียนไปด้วยกฎแห่งกรรมนะคะเราก็วางใจติดตามไปตามนี้แล้วก็ระมัดระวังตัวเองไว้เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้กับชีวิตของเราตลอดเวลาวันดีคืนดีเราอาจจะไปเป็นไปเป็นแพะในคดีไหนก็ได้ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำ นะคะหรือเราพลาดหรือเราได้ทนายไม่ดีก็เป็นไปได้นะคะเอาละค่ะดังนั้นเราก็วางใจเป็นกลางแล้วก็อย่าปล่อยจิตปล่อยใจไปกับความความโกรธแค้นนะคะเขาได้รับผล ในสิ่งที่เราเชื่อว่าเขาทำแล้วเราทุกคนล้วนแล้วแต่ไม่ได้เห็น ไม่มีใครได้เห็นเพราะฉะนั้นเราตัดสินเขาบนความเชื่อเหมือนที่ศาลตัดสินเขาศาลก็ตัดสินเขาบนความเชื่อแต่ความเชื่อมันไม่ได้ความเชื่อที่เกิดขึ้นลอยๆมันเป็นความเชื่อจากการวิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว นะคะเราก็ตัดสินบนความเชื่อเชื่อว่าอะไรเชื่อว่าเขากระทำความผิดเพราะว่าศาลท่านวิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้รับโทษแล้วเราก็ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปเครียดแค้นชิงชัง อะไรเขานะคะมันจะทำให้จิตใจของเราไม่มีความสุขส่วนคนที่ยังยังเชื่อว่าเขาไม่ได้กระทำก็ยังรักยังศรัทธาและยังช่วยเหลือเงินทองต่อไปก็ตามนั้น นะคะเงินในกระเป๋าของท่านไม่มีใครไปควักออกมาได้ นะคะ